ปดุก <c oughs> บอลเดียวช่องโตเลยปลาดุกนี่ปา <c oughs> มาแต่ปลาดุกมาดิเลือกปลาเอียนได้ห้าหกตัวตี๊งปลาเอียนนไงนะ <c oughs> บายดิตอนเช้านะเนาะเช้ามาหนีิก็อยูป่ปาอยู่ดงคือเก่าเด้อเป็นมือทีช่องเลยได้มาครับทีมงานเข้าวบาวเพชรเนาะมาแต่หวาดนี่ บ้าเพชรบ้าท้องไม้บ้าช้อนกับบ้าปเปิ้ลฮ่าขดเนาะคือว่าเขาน่ะไปมาแล้วไปหาอยู่หากินมาแล้วเนาะไปหาหญิงนกหญิงนู่แถวละเขาโกกมาให้ยัง,ง,าาายยงต่างโซนคอยอลไรวันวนันไ้ไปใชดอกฐานึงเขามาแล้วก็เล้วจึงไปยามเบ็ดใส่ไว้แต่ตรงแหลตระแหน,น่วาดเนาะมาหวานในการคือว่าได้อาหารดีอยู่ได้ตรนแหน่ก็ได้ใกลป้าตัวหนึง่ง มีนกได้แล้วก็หมูห้ามออีกตัวหนึ่งกินคืนนี้เบื่อแลีของเขากินก็ได้ขนไปหาใหม่นอะเมื่อนี้หาก,กินไม่ต่อเช้าเนาะเข้าไปแต่ดุล้ว เอาหดเข้าไว้นี่แล้วเนาะเอาไปหาตักน้ำก่อนน้ำหอกกระเบิดลยโบตักงน้ำกับไก่ใช่ไงได้ไก่โบนเฮามานอนมื่อนั้นโดนเติบที่ดินสายซะหาปลาลายถึงได้บวกน้อยนี่ก็ได้ น้ำก็จะแห้งเลยน้ำเพื่อนหนห้องวังอยู่เสียๆอยู่ปลานอมยางเลาะดินสายเลยนนนเนาะพุ่นเนอพุอ่นเป็นน้ำบอ่ออ๋อบอลขะน้องบอนี้มาเป็นน้ำบ่อนะบ่อแห้งจักเธอ ยินดีเถอะได้ใส่กับใส่น้ำนะป่าก็ลายลายมาตั้งน้ำคืนนี่ก็ยังม่งนะรุดรุดอยู่ป่านะมันบอ่อนั้นพุมไม่ไห้ต้นไม้ก็ลายบอ่อนี่มันยังเป็นบอ่อน้ำยังออบอ่ออยู่ ຫັມກະດາຈົ່ວນັມຫແຮຈກນາຜກມອນບໍຸ່ດລະບໍ່ົກອາຍຂຶຈນນ สอยเขา,เลาแล้วแล้วก็นพยายามเบ็ดยามมองเขาได้บอลเนาะสอยแล้วมาเนี่โอ้ว่ะยังเศร้าอยู่มันเล่นอะสรอยนะสิพอมีลุ้นอยู่บ่เนาะเบิ่งตัวเองก็บ่ได้ปักกระดิกโฮเทียมเลยนี่ขึ้นเนาะ,นาะขึ้นไปยามแต่เน,เนิร์พลเอะหล,ะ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 ละ่อลงมาเพราะว่าทุ่งกะป้าอยู่พลเด้หวานนี่ป้าอยู่แต่เนิร์สุดพลเนาะยามแต่สุดพลเอะลงมาพี่เห็นเขาตัวป้าลอย,วยวนะอยู่ยวะนะถือดอกไมจังเนาะ ป่าอย่างดีปลาซสื่อมบอ่สองลางอ่างเหียเดียวสุดอยู่ในระเบ็ดนกกเนะกันเนาะยามใดป่านนี้ขึ้นมายามแถวถึงเพืเ่อน mãi lẽ mãi lẽ có đứt mãi lẽ Nhanh gì so. Để mà chỉ mất. Mà này Ngủ với đi, đi mãi lẽ Ừ, ngủ lắm ngủ ừ, nhai ngủ nhai thì nó chói đấy có giá anh phải chứ phải ใสเ่เบ็ดขาดไปเลยหวังทิงยามมาเลยได้ได้ปลาเสริมตัวหนึ่งกระปุกตัวหนึ่งเบ็ดหกลางถือง,งูอีตัวหนึ่งใส่ขาดไปเลย เขาบอกได้ไดงเขาก็ยานกำลังตายอยู่เอาไม้สระนี่ยานเจอนี้เลยเนาะตัวนี้กับช่องล้างเหยงเดียวนะเห็นยู่ได้ตีงไว้แบบวางใดนี่ก็ชี้ทิ้งมัดช่องล้างแล้ว xóm man đú mà đi tôi cưỡn nó, ơi, dàn lao băng đầy nè ปลาดึงเฮาทําเบิดเนาะเบ็ดาดมันลางดึงออกมาบ่ได้มันลึกจกบ่ถึงดึงเอาสเบ็ดาดจกปลายังละถือเนาะจปาฟาก็จักยังมีสอลางอยู่พุ่นแหพอไปติดอยู่พังพุ่นก็ได้จัง้เดอก เบ็ดใหญ่เฮาบ่ซ้ําเบ็ดน้อยซําเด้เนาะเบ็ดน้อยถือหลายกว่า

ชือไม้มก uh no. ีนเต็ือป่าปนี่ยือไม้เอ๊ะเปนหมี่ันือไมู้่่ว่าถือไม้ใช่เนาะแหบุยังซ้ำสองลามก็นี่กับบุธซ้ำเนาะยำือแต่ไม้ thứ mấy cũng bên กล้สิมดแลเวได้เบนเขากันเนาะลงมาวางจุดท้ายแล้วบันนี้วางตัวน้ามาแล้วพุ่นแหละเห็นยูคารขึ้นมาน่ะลางหนึ่งชองลางเห็นโฮมันจมหรือวะอาจจะบารลดมลันละบัจัก Đã đúc. Đã đúc. <laughs> mất là đã biết nào cả nó họ dầm mong con bạn dầm mong rồi, chừng biết to bớt cả những lang lưng lang sam ba mòn ha nhai giảm mong leo cái giảm biết to bạn này nhưng của màn son lang sam lang này lại cái gì mất lại Nhay. Bà sớm tôi nhanh mà cứ cái cao giờ con lúc cái lục năm. đang tôi đang tôi con chân cắt bạn này mất bên nào sút thai đấy bà sườn nhai tôi nưng bà bưng bà hơi mỏng cái bếp nào còn bạn này còn đây nó ra xem đây còn cặp nó Này <laughs> mình bà mòn bộ lại bộ lờ xuân bà biết mà đây khực khốn đây mà này nặng khốn cực khực ôi để lại mà này man vô cắp bạn này กับ you, mhm. ห้าเฮ็ดยูเฮ็ดกินกินข้าหมอฮอดบอดเลยในยพานธรรมาช่องคนเลยใครได้ยังอมาเบิ้งตัวนี้บ่นกโอ้แม่นแน่นะสองสี่หกแน่สูงแล้วตอนเช้าวันี้เออคืนนี้อ้อต่ำเมื่อนี้อ้อสูงแล้วในผ่านนกเลย อเอคอุ้านบ่คือมวเล่าอยเช่าแลยบอลมตกมตกเท่ยองเออต้อลงมาแบบอุ้มมันหนานะอ่าทองเขาเด้กคนกนคนคนนี่ล่ะคนมูบลูคนนกบ่คนไก่คนไก่เ็ดกินนี่แหละเจ้ามัน อ้อันเยเอาเนาะยามยามเ้าของนี่แหละบ่ยาม้ของโอ้ลตรงหนะสิกินนะจักเจ้าเป็นนั้นกินกับเจ้าประพากินบ่จักหมด2ต่ปลาดุกตัวนึงบักใหญ่นก็เห็นแต่โมันอทิมโอ้ตายมันเนาะหลยเสร็จมาเลยเสร็จกอดองแล้วมันกืนเยนห้องไหม มันครบป้ะใช่ทอดบ่มือพี่เลยโอ้ยชำนันว้าเพอครบัวนีทอดพอเราถังล่างมันพุ่นมันนั่นน่ะขับเลยขับไมลิ้นเลยเออเออดีเล้งอดีเล้งอดีเล้ง โอ้โหอย่างเดียมาเนาะเขาเบาซอนเนาะพอเขาจันผ่พานอยู่นับมาดูสูงหรือต่้มสูงแล้วสูงก่าอืโอ้โหเอเจ้าเพื่อนก็ซ้ำนีกับประจังเนาะ นวะป่านะฮะป่าเกียดป่ามีหนวป่าดินได้อะไอ้โง่าโอไม่ได้ไปเจอห้อโป๊ดเทากันจามกดเตาเต็มแล้วขูเนาะแดกโตได้เ็นเบิรงอันนี้ยันอายเพรกะเจอปลาหกวะหดแล้วจะปดได้ตัวไงโอ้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 เยอะนีโอ้ไม่ท่สภาพต้นกันอ้า,านจับมือสรงแล้ว โอ้ได้อดอันนี้นะครับมาลีบ่าเติร์นบัเปิลวันนี้โตยังยังขันายอยู่เนาะโตกบป้าอมืเลี้ยบ่าอดคอยได้ผู้สิวชมพิมแลมูน้ว่าเลยชายค้องขาดอันนี้ซามคนอีบาเปิลบาชอเรลคอยอ้ยป้าคอยใหญ่น่อก็คอยหน้าได้น่ะ พี่น้องเอ๋ยบ่าวทองคนอะไรแต่หุ่นมันเองกินได้บ่หุ่นน่ะกินข้าวกินอะไรแต่เฮ็ดกินมันหล่อปลาเอียนได้หาหกตัวปีงปลาเอียนไงนะแก้มยางเดียวได้ยอดลำงงใส่แกงน้อยเนาะแกงปลาดุกปลาเสริม โอ้เป็นผัวคูเนาะมื้อนี้เนาะคนบ่มานี่เอิละกินต้มบ่ต้มปลาขอใหญ่เฮาน้อปลาขอใหญ่ปลาปลาขอใหญ่ใสมัะเด้เอาเอาบ่นี่ว่าต้มปลาขอปลาใสดเลยทางก่อนไปโอ้ยมีเราแกเด้เนาะครับตะจกต้มจักิ้งแล้วสิหมดก่อนเนาะเดี๋ยวสุกก่อน่อนันบ่ เป็นไซสกินสุกกรยันเมิดก่อนก็คักนี่พักหนักแล้วเิช็คเมืนน่อคืนเ,นเอาลายคนเบิดไวนนั่นแหละจั่วช่างเย็นตลอดป่าขาวก็ต้องไม่ลายได้น้อใจแห้งไว้โอ้ยขาเท่าได,นะด้เนื้อหนาเด่นขาเท่ามีแนวแหง้ง

ตอนนั่ง้อยอยู่ยนหายอยู่ฮะอยู่หาอยู่กทีเห็นความหลังขออาเห็นตอนน่ง้อยฮะับปสเขื่อนคำๆนึงเหมืนห้องหานรอดรถรรลายเด้แต่ก่อนเขเห็นตอนปลาขุดกบแดงเด้บัวร้อยเราบัวร้สช่างเอาไปหาในบัวร้ายบ่ปลาเย็นเหมาะใช่ไหมบ่คัก mà thời nào này bẹt mà lộn cho bài <cười> <cười> xúc là tụp bào nó làm treo cấp tụp bào đó bao tụp bào khó nhảy và sờ nấm đây chắc nói thôi đi ít yên học xúc Phụ đi rồi ít yên ở đây bao nói bao nhảy đi bớt phải máy là phải chắc bọ ปิ้งเย็นมันหนึ่เป็นตะกินแท้แต่บรรยากาศคือว่าชีงเงียบเทอว่ามันเป็นอลไรก็มันหนี่ฮะคืนนี้คือว่าคึกคืนแท้บรรยากาศนี่ยีิงเงาเงางงงบเด้เนี่เป็นนบบมันพุทธิตกะเลยเป่เอ้ยปลาเหาก็ยังบ่แล้ยวทับนี้เนาะปลาต่ลายผนแล้วซามคนใช้เอ้ยอันนี้ยังใครเนียเจ้าเอ้ยบาเพ็ดเอ้ กระเป๋าทองนะให้แล้วป่ะนี่นะนี่ป่าหมดแล้วนะเ,น <laughs> เออเรียนะเนาะดีเกียนังกระชุกเลยได้ป่ะนี่ได้หาชุกปีกหนึ่งเนาะเอาไปกินก่อน,น,น,นพาเขาเช่าต่เขาพร้อมนะบัดนี้โดว์เนี่ยไม่โดว์วเนี่ยฮะกินดีบัต <laughs> ร <laughs> <า> พักนะพ่อเอ้ยไปโล่พักมันก็บเมืเ่อไรเนาะเป็นแบบรุ่นไหวพ่อแนวแซ่บๆทั้งเมื่อัวนี้จเจลกระแซ่บถ้ามีแนววันกินกับ๊บเขินต้มปลาคอใหญ่กับมันปลาเสริมกับปลาเอียนหญ่หาทายไก่ใช่ไหมนะปกติเย่ยใหญ่ได้ไหมมาได้กกินข้าวนรงกันเด้อบดีเด้ดอ,อกินข้าวเช้าก่อนเช้าตะเวนซีนเยอะเออน ฮาก็ขึ <rural> <n> ้น <ambre> ขึเป <t os un UE> ็นทางไหมตัวนั่งตะมกตอบคาใช่ไหล่ะก่อนนั่งตะมกเลยเออตะโมกเลยเนิตะมกไปสายเอาด้ททำกระเทือเขาว่านั่งตะมอบนอนนอนอยู่ไข่เนาะจัมกุนเขาด้วย nó nói cho Thành thay các thay Thành thay Thành thay anh thay Thành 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 thay nấm thay Thành Thôi Thành thay มันเ่มือนขนทองอยู่ไม้ใช้คุตายกับเวลาเด็นวเาไม้เต้าไม้อันไม้อันนั้นแหะนี่เถอันนี้ไม้แปลี่นไม้กันตายแต่นรรมันไดมันลุกเนาะก็ไม้กันอากระลากได้งูพิพาดได้ไม่ใช่ไปน้ำงูพิพาดหน้าเรได้ได้ขาดที่ทะเได้ตัวเลยเราไ่ได้มากกวาเขาได้ à lại gặp bố heo, là nhìn để thảo cả đây. Píng bà, à. lại pín tớ, đây anh năm thế? phải đểu nằng anh đểu nó. bà tôi đây má, tôi bớt แถวชามคนนี่ได้ผอดีี่เพาเผ็ดมาเตนอาบน้ำถามหายุ่เชื่อเห็นคือบ่ปิ้งป่านะเรบเลี้ยบงมาปิ้งสำราบอยู่หลังจากกินขากินน้ำแล้วก็แต่ละคนก็ครับบนผักพอเลยได้เออบนอยู่บนเฉาเลยได้ครองบนนอนทางนันกแฟนปีทางนี้จะได้ อย่างกิงป่าโซดคอยบัดนี่สิได้กลับได้มือน,นดี๋ได้มาคืนนอนมานอนคืนนึง่งมื้ออื่นมีเวแต่เช,ช้าสิได้เตรียมโต๊ะกับก่อนพอมีข้กระท้าอยู่หืน่นครับคาดอะไคืนนี้จะกินนั่งเลยลนะเพราะฉะนั้นละมือเออมือก้อนมาเนาะกุละ่ะคลิปนะพ่อกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้เนาะ